กินเลย
แต่บอก เจ้าแรกนะคะที่ได้กิน
ต้มขนม
ว่ามันอย่างนี้จูอยากอ่ามันไม่แย่งงานหัวกินโอ้แตก
ต้องวางไว้เขากัน โอ้โหหนังหมกปลาบ่
มันก็อยากได้มันไว้ในตำมัน
โจ เราอยากเด้เขาขายอยู่
โอ้ยพวกนี้แหละมันมีแต่อันนี้ไง
อหย่าง
นู่นน่ะ อันนี้หน่อยกับคนสะใจ
ตั้งคาง
สุดๆไปเลย
ห้องตัวยังตามดากรถอ่อยโทรศัพท์พับเครื่องแล้วได้พี่พี พี่ดอกกุญแจพิกอัพหักเลยไหน
โอ้ยข้าวเดียว เอาเถอะเอาเจ้าบาทเท่ากับว่ามา
เอาก็เอาแต่ของยายล่ะลงเบิดเลยระบัดที่เนียน ยังล่ะ พอบ่ถือ หมกแล้วบ่ปีนนะพี่กี้
แล้วก็ยามมานี่มาถ่ายคลิปนี่แหละ ไม่ชอบเลย
แล้วก็ดูอ่านยายเนาะ
คนมา
ใส่แล้วก็ยังเหรอไอ้ถูก
ใบมะกรูด
หมออย่างนี้ว่าสิแม่ แม่ เบิ่งเขาไม่ออกเบิ่งล่ะ
เอาบอกบอกไว้ใส่
บ้านเงิน
บักบองอยู่บ้านงานนะสิสามแปด
เพื่อนโอนบ่เนาะ
อุ่นมา
เพื่อนโอนมา
แล้วลวกก่อนแล้ว
อืม
ทำไมไม่ใส่จานคะ
อืม
ไหนกบ
บ่ได้ใส่อันข้าวเบียร์บ่
ใส่